Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธินาภาตการกวินนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฮียงค่ะ มาจากสงขลาค่ะ จากทีมเล่ามาค่ะ ก็คือเป็นบอดแคสต์ค่ะ เป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ค่ะ แน่นอนว่ามาจากสงขลาก็จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์และตำนานของสงขลาค่ะ เพราะว่าอ่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าสงขลามันเป็นเหมือนเรื่องใกล้ตัวเนาะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่หรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองบางทีก็ยังไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์หรือตำนานจริงๆของทางสงขลาเนี่ย ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้ดำรงของประวัติศาสตร์สงขลาเนี่ยให้คนเนี่ยสืบต่อไปในรุ่นต่อไปอย่างนี้ค่ะไปลงใน Facebook ค่ะ เพราะว่าคิดว่าจะทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเป็นกลุ่มที่เอาไว้แบบว่าแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสงขลาเนี่ยมันจะมีตำนานแล้วก็มีประวัติหลายอย่าง เราก็จะให้แบบว่าเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนแบบรุ่นเก่าๆมาพูดคุยกันในนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวตัวสื่อกลางคือบอดแคสต์เองค่ะ เพราะว่าบอดแคสต์เนี่ยเป็นอะไรที่ เราสามารถฟังได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่มันน่าจะเข้ากับเด็กๆได้ แล้วก็เป็นสื่อใหม่ด้วยที่มันน่าสนใจค่ะ ผลงานที่จะทำออกมาใช่ไหมคะ แน่นอนว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราเป็นเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในในในการเผยแพร่ข้อมูลของชาวของสงขลาเนาะ อยากจะให้เด็กๆอะค่ะได้เรียนรู้กับมัน แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เรียนรู้ได้ค่ะ ชอบชอบวิทยากรคือพี่ปอกับพี่มาค่ะ เพราะว่า เราอะ ไม่ได้จบด้านนิเทศมาด้วย ก็เลยแบบว่าพอมาฟังแล้วเราก็ได้มุมมองมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ สื่อเป็นโรงเรียนของสังคมใช่ไหมคะ ค่ะ คิดว่าเป็นคิดว่า อ่าแน่นอนมันเป็นสื่อมันมันสามารถอย่างที่บอกว่ามัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะมันเปิดกว้าง เด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้หมด ไม่ว่าจะเราอยากจะรู้อะไรเราสามารถ search ในในนี้ได้ก็จะเจอทั้งหมดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะที่สนใจประวัติศาสตร์ หรือว่าตำนานของสงขลานะคะ มาฟังได้นะคะในของช่องในของเพจนะคะเล่ามาเองค่ะ ขอบคุณค่ะ